สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทางฮานอยสามนอยนะคะหรือจะเป็นสี่นอยนะคะ ก็ลุ้นได้นะคะ รอบเฉพาะกิจท่านไหนที่ชื่นชอบก็ลุ้นได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ที่เน้นๆก็คือพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะสำหรับตัวเดียวเม็ดเดียว เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ ชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบเราก็ ผ่านนะคะ ไม่ชอบเราก็ผ่านได้เลยนะจ๊ะ ไม่ว่ากันนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้าพี่น้องจ๋า ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่ สิบสาม นะคะ เราก็มาสรุปของวันที่ สิบสอง กันก่อนนะคะ ว่าแนวทางมาตัวไหนบ้างนะคะ ว่าเข้าหรือหลุดนะคะ เข้าก็คือเข้านะคะ หลุดก็คือหลุดนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เอา มาดูที่รอบเฉพาะกิจกันก่อนเลยนะคะ เอาตั้งแต่รอบแรกเลยนะคะ เฉพาะกิจนะคะ ยินว่ายินเขียนตรงนี้ดีกว่าเนาะ เอาตรงนี้แหละ รอบเฉพาะกิจนะคะ เก้าหนึ่งสี่นะคะ แล้วก็แปดห้านะคะ รอบเฉพาะกิจ หนึ่งสี่กับแปดห้าไม่มีนะคะ เก้าเรามาวิ่งนะคะ รอบเฉพาะกิจมาตัววิ่งเลยนะคะ มาก่อนเพื่อนเลย ยินเห็นมาอยู่นะคะ เห็นมา มาตัววิ่งรอบเฉพาะกิจ แต่ยินยังอุ่นใจอยู่ว่าเขาต้องมาอีกแน่นอน มั่นใจว่าต้องลงมาสามนอย ว่าต้องลงมาสามนอยนะคะ ไม่รอบไหนก็รอบไหนสักรอบนะคะ ก็รอบนี้ก็มาแค่ตัววิ่งนะคะ ไปดูที่รอบพิเศษกันต่อเลยนะคะ เจ็ดศูนย์หนึ่งนะคะ แล้วก็หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเรามาแล้วนะคะ เด่นเก้านะคะ มาตัวเน้นตัวเจาะตัวอัดเลยนะคะ มาตัวกลับนะคะ แค่นี้ก็โอเคแล้วนะคะ คู่เดียวเราก็ดีใจนะคะ สายวิ่งสายรูดสายเจาะเราก็มานะคะ ก็ที่สำคัญนะคะ รูดปื๊ดรูดปื๊ดเลยดีกว่านะคะ เพื่อความชัวร์เพื่อความปลอดภัย เพื่อที่จะเข้าเส้นชัยอย่าง ปลอดภัยนะคะ บางทีตัวเจาะก็อาจจะเจาะ เป๊ะบ้าง เป๊ะบ้างนะคะ ก็ผิดถูกยังไงก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็ศูนย์หนึ่ง ตัวเด่นเราไม่มีนะคะมีเก้าตัวเดียวเนาะไปดูที่รอบปกตินะคะ หก หนึ่งแปดนะคะ กับศูนย์เก้านะคะ เก้าเราก็มาอีกรอบนะคะเก้าศูนย์ศูนย์เก้าตัวเน้นตัวเจาะอีกแล้วนะคะก็ยินดีด้วยนะคะมาสองน้อยแล้วนะคะ อันนี้ เราสรุปแค่ชุดเด่นก่อนนะคะตัวเด่นตัวเดียวก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาดูที่ชุดวินกันนะคะชุดวินเราไม่ยอมน้อยหน้านะคะวันนี้ บางทีนะคะชุดวินบางทียีนอาจจะลงให้บ้างไม่ได้ลงให้บ้างนะคะแต่ถ้า ชุด ถ้าถ้ายังไง ก็ ชุดวินนะคะ ดีไม่ดียีนอาจจะเอาไปลงให้ที่ ที่ไลน์กลุ่มนะคะสำหรับชุดวิน บางทีก็อาจจะคิดยัง ยังจับตัวเด่นมายังไม่ครบอะไรประมาณนี้ก็อาจจะได้ลงให้บ้างไม่ได้ลงให้บ้างนะคะ ก็รอลุ้นรอชมกันต่อไปนะคะหนึ่งแปดนะคะหนึ่งแปดก็ตัวเด่นเราเก้ายังไม่มานะคะมาดูที่ วี ไอ พี นะคะแปด เจ็ด สี่นะคะแล้วก็ศูนย์ ศูนย์ ดูซิให้เบิ้ล ถ้าจับห้าตัวนี้ไปกันเบิ้ลให้หมดนะคะ โดนเลยนะคะศูนย์ ศูนย์ เมื่อวานก็เนาะ ก็ชอบอยู่นะคะศูนย์ ศูนย์ ศูนย์เมื่อวานตัวเด่นมีแปดมีเก้ามีศูนย์มีศูนย์อยู่ในใจอยู่แต่ลืมลืมลืมเบิ้ลศูนย์ ศูนย์ว่าศูนย์ ศูนย์ก็ไม่มานานแหละ รอบนี้ก็ไม่มานะคะ ตัวเด่นเรามาแค่ หนึ่งเก้ากับศูนย์เก้านะคะแล้วก็วิ่งรอบเฉพาะกิจนะคะ มาดูที่ชุดวินของเรานะคะ ชุดวินนะคะ เราเฉพาะกิจแปดห้า แปดเรามานะคะห้าเรามา อันนี้ชุดวินนะคะแปดห้านะคะ รอบพิเศษนะคะศูนย์หนึ่ง แล้วก็หนึ่งเก้าศูนย์มีหนึ่งมีแล้วก็หนึ่งมีเก้ามี ศูนย์หนึ่งนะคะ ถ้าเป็นแปดศูนย์หนึ่งนะพี่น้อง สามตัวเต็มๆ ตอนนี้แอด หาหลักร้อยอยู่นะคะตอนนี้ยังหาหลักร้อยไม่เจอก็ได้สองคู่ก็โอเคเนาะ พยายามหาหลักร้อยมาให้ได้สามตัวนะคะยังหาไม่เจออยู่นะคะตอนนี้ กับหนึ่งเก้านะคะ มาต่อที่ รอบปกตินะคะชุดวินของเรา หกหนึ่งแปดแล้วก็ศูนย์เก้า หกหนึ่งแปด หนึ่งมีแปดมี หนึ่งแปดนะคะ แล้วก็ ศูนย์เก้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชุดนะคะสำหรับชุดวินวันนี้ เลขห้าตัวเราจับได้ห้าคู่ก็โอเคปังมากๆนะคะวันนี้ก็ยินดีกับทุกท่านที่โชคดีกันด้วยนะคะ สำหรับท่านไหนที่ยังพลาดไปนะคะก็ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจนะคะก็รอลุ้นในงวดถัดไปนะคะงวดวันที่สิบสามนะคะก็ขอให้มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆกันทั่วหน้าทุกคนทุกท่านนะคะ ก็ แอดยีนก็ได้เปิดเปิดไลน์กลุ่มแล้วนะคะก็เพิ่งเปิดได้ วันเดียวนะคะก็มีเพื่อนเข้าไปบ้างแล้วนะคะใครสนใจเข้ากลุ่มฟรี เข้าได้นะคะ แอดไลน์ได้เลยนะคะตามนี้นะคะ ศูนย์หกสามนะคะ เจ็ดสามห้านะคะ เจ็ดสองสามเก้านะคะเข้าฟรีจ้า ก็ถ้าโชคดีก็ แล้วแต่น้ำใจจ้ะเราไม่ว่ากันนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าสิบตัวนะคะ ก็สำหรับท่านไหนที่ ยังชอบหุ้นน้องยีนนะคะหุ้นที่ยีนเคยวางให้แต่ก่อนเนาะมีนิเค มีนิเคจีนแล้วก็ห้างเส็งนะคะถ้ายังชอบอยู่ก็ไปตามได้ทางไลน์เลยนะคะทางไลน์กลุ่มได้เลยนะคะเพราะว่ายีนไม่ได้ลงให้ทางช่องแล้วเนาะเพราะว่าทำไม่ทันนะคะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะก็ ถ้าใครยังชอบอยู่นะคะก็ตามไปได้เลยยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ บางท่านก็อาจจะยังชอบอยู่บอก มาบ่อยมาบ่อยอะไรประมาณนี้เนาะบางทีเด้งบนเด้งล่างก็มีนะคะ ก็ไปตามลุ้นต่อในงวดวันที่สิบสามกันเลยนะคะเอาตรงนี้เลยนะคะ สิบสามเดือนสิบนะคะปีหกสี่นะคะกับฮานอยนะคะ สามนอยสี่นอยเหมือนเดิมจ้า พื้นที่หมดพอดีมั้งพี่น้อง ก็เน้นๆสองตัวบนล่างนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวเม็ดเดียวแข็งๆนะคะเอาสูตรเม็ดเดียว สูตรหนึ่งเม็ดเดียว ก็ขอให้มาตัวรูดได้พี่น้อง เอฟ ซี ได้วิ่งรูดที่พิเศษปกตินะคะ เด่นวันนี้นะคะให้ตัวเดียวเม็ดเดียวรูดปื๊ดรูดปื๊ดนะคะ เพื่อความชัวร์เพื่อความปลอดภัยเพื่อที่จะเข้าเส้นชัยอย่างสง่าผ่าเผยนะคะ กันเบิ้ลให้ก่อน ชอบค่อยตามนะจ๊ะเบิ้ลสำหรับแนวทางเบิ้ลนะคะ ก็จะมีหกหกนะคะห้าห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดกับหนึ่งหนึ่งนี่ตัวเดียวกันนะคะส่วนหกหกกับเก้าเก้านี่ก็แปลได้เป็นเก้าเก้าหกหกนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ตัดออกนะคะสำหรับเบิ้ลนะคะ ก็ ถ้าเราไม่ชอบเบิ้ลเราก็รูดปื๊ดรูดปื๊ดตัวเดียวไปเลยนะคะถ้าชื่นชอบนะคะถ้าไม่ชอบเราก็ผ่านได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับตัวเด่นวิ่งรูดวันนี้นะคะตัวเดียวเม็ดเดียวนะคะชอบค่อยตามนะจะไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ก็ให้เด่นที่หกนะคะวิ่งรูดที่หกจ้า หกศูนย์นะคะ หกหนึ่ง หกสอง หกสามนะคะแล้วก็หกสี่พื้นที่ จำกัดพี่น้องวันนี้ไม่เป็นไรเนาะมองเห็นกันอยู่เนาะ หกห้านะคะหกหก หกเจ็ด หกแปดนะคะแล้วก็หกเก้านะคะ ขอ ขออนุญาต ขออนุญาตตรงกลางนะคะพื้นที่ตรงกลางนิดนึงนะคะ อืม อืม แอดยีนชาแนลนะคะ หรือว่าแอดยีนสายรูดนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ตัวเน้นนะคะตัวเน้นก็จะมี หกสี่นะคะ หกหนึ่ง หกเจ็ดนะคะหกเจ็ดนี่ก็ไม่ค่อยเห็นบ่อยแล้วนะคะ แล้วก็หกห้านะคะ หกหก หกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกหนึ่ง แล้วก็หกสองนะคะอ่า หกหกกับหกเก้านี่ก็คู่กันนะพี่น้องอ้าว ชอบหมดเลยนะคะวิ่งรูดปื๊ดรูดปื๊ดเลยนะจ๊ะ ก็สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะก็แคปไว้จดไว้จ้าก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆปังๆกันทุกคนจ้าสวัสดีค่ะ